ทำไมผู้หญิงต้องอยู่บน สวัสดีค่ะ พบเจอกับก้อยนะคะ ก่อนอื่นแนะนำก่อนนะคะว่าช่องก้อยเป็นช่องเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่นะคะทำไมผู้หญิงต้องอยู่บนนะคะ ข้อหนึ่งนะเราต้องรู้จักเปลี่ยนอิริยาบถนะคะ อย่าเป็นผู้ รออย่างเดียวนะคะ รอให้แฟนมาสะกิด รอให้แฟนมาทำให้ อย่ารอนะคะ เราเป็นผู้นำบ้างนะคะหนึ่งเปลี่ยนอิริยาบถนะคะสองสร้างความตื่นเต้นให้กับตัวเองนะคะสามรู้จุดของตัวเองและพาตัวเองไปถึงจุดสุดยอดได้ไวขึ้นนะคะ การอยู่ข้างบนนะคะ เริ่มตั้งแต่การเล้าโลมผู้ชายเลยนะคะ เราจะต้องรู้ก่อนว่าผู้ชายเขา มีจุดเสียวตรงไหนบ้างนะคะ จุดที่ผู้ชายเสียวนะคะ จุดแรกก็จะเป็นหัวนมของเขานะคะ ทั้งสองข้าง เราใช้ปากดูดเลียเหมือนที่เขาทำให้เราเลยนะคะ อีกมือหนึ่งก็เขี่ยนะคะทำให้เขาเสียวนะคะ ในขณะที่เราดูดเลียนะคะ เราก็สลับกับการจูบหรือขบใช้ฟันขบเบาๆนะคะ อย่าไปทำแรง เอาแค่พอสะดุ้งนะคะ จะทำให้เราตื่นเต้นนะคะ เพราะเราเห็นสีหน้าค่าตาตอนที่เขาสะดุ้งนะคะ มันทำให้เราอยากจะลุกต่อนะคะ ทีนี้นะคะ จุดที่สองของผู้ชายนะคะ ที่ร้อยทั้งร้อยไม่มีใครปฏิเสธนะคะ ก็คือน้องชายนะคะ กล่องดวงใจของผู้ชายนะคะ เราเล้าโลมตรงนี้ด้วยปากแล้วก็มือนะคะ เลียสลับดูดนะคะ จุดเสียวที่สุดของผู้ชายนะคะ ก็อยู่ตรงหัวนะ ส่วนหัวนะคะ ใช้ลิ้นเลียวนๆนะคะ แล้วก็ไล่เส้นสองสลึงลงมาถึงน้องไข่นะคะ แล้วก็ไล่ย้อนขึ้นไปข้างบนนะคะ พอไปถึงจุดด้านบนนะคะ ใช้ลิ้นเลียวนๆ แล้วก็ ครอบนะคะ แท่งไอติมนะคะ ยิ่งครอบลึกผู้ชายยิ่งชอบนะ ยิ่งดูดนานผู้ชายยิ่งชอบนะคะ ข้อสามนะคะ เราเลือกมุมสำหรับการถูไถได้เลยนะคะ การเลือกมุมให้น้องสาวสำหรับการถูไถนะคะ ถ้าเราให้ผู้ชายเป็นฝ่ายทำ เขาไม่รู้มุมเท่าเรานะคะ ว่าเราชอบมุมไหนนะคะ ชอบ เอียงแบบไหน ชอบข้างหน้า ชอบหันหน้าหรือหันหลังนะคะ ทีนี้ถ้าเราอยู่ข้างบนนะคะ เราจะเลือกได้เลยว่ามุมนี้นะคะสำหรับฉันนะคะ มุมนี้ฉันชอบจะทำให้ฉันมีอารมณ์ได้ไว แล้วก็สั่นได้ไว ไปถึงจุดสุดยอดได้ไวขึ้นนะคะ เราใช้น้องสาวถูไถแท่งอันแข็งแรงของแฟนเรานะคะ เลือกมุมเองได้เลยนะคะ ถูจนกว่าตัวเองจะกระสันนะคะ ถูจนกว่าตัวเองจะพีคแล้วค่อยทำการสอดใส่นะคะ ในขณะที่เราเข้าจังหวะแรกๆนะคะ เริ่มจากการทำช้าๆไปก่อนนะคะ พอเริ่มเสียวนะคะ ให้หยุด เพื่อให้เกมมันยาวขึ้นนะคะ ขอเปลี่ยนสถานที่นะคะ จากเตียงนอนนะคะ ไปเก้าอี้นะ ให้แฟนเรานั่งเก้าอี้ แล้วเราอยู่ข้างบนนะคะ มันจะทำให้เราอยู่บนได้นาน เพราะว่านะเราได้หย่อนขาลงข้างล่างแบบสบายๆนะคะ แล้วก็ควบเข้าจังหวะนะคะ ในขณะที่เราเข้าจังหวะเราก็เห็นสีหน้าค่าตาแฟนเรานะคะ แล้วแฟนเรานะคะ เขาก็สามารถที่จะกระตุ้นเราอารมณ์ด้วยการขยำหน้าอกหรือนะคะ ดูดเลียนะคะ ให้เรามีอารมณ์ไวขึ้น แล้วเขาก็มีความสุขกับเราไปด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไลน์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ จิ้มลิงก์ไลน์ใต้คลิปวิดีโอเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ